สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเอ่อ ไอ จี Story กันนะครับ วันนี้เราจะเปิดเอ่อ playlist เป็น ไอ จี Story Idea นะครับ อ่า นี่นี่แบบแรกนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมไปทำตามฝรั่งนะครับ ไปก๊อปฝรั่งมานะครับ ก็เห็นเขาทำนะครับ ก็เลยจะมาแกะให้ดูว่ามันทำแบบนี้ทำยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเปิด ไอ จี มานะจ๊ะ
ฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม subscribe นะครับกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับ
อ่าเราเปิดสร้าง ไอ จี Story มาเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปเปิดรูปที่เราจะเอามาแก้นะครับ ผมเปิดรูปนี้ปุ๊บ ทีนี้ก็ซูมฮะ เราจะเอาโคนไว้ตรงกลางใช่ปะ เอาน้องเขาไว้ตรงกลาง อ่ะ เอาไว้อย่างนี้แล้วก็ขยับให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่า ประมาณตรงกลาง อ่ะ ทีนี้เราจะใส่กรอบสีก่อนนะครับ วิธีเราจะดูดสีนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่คำสั่งตัวนี้อันที่สองอ่ะ ก่อนถึง A อ่ะ เออ มันก็จะเป็นคำสั่งพวกปากกาดินสอการระบายนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูดสีนะครับ ดูดสีมาที่แถบข้างล่างเห็นไหมครับ ไปที่ตัวดูดสีนะครับ อันแรกอ่ะ มันก็จะขึ้นดูดสีเราก็ขยับนะครับ เราจะเอาเป็นสีอะไร อันนี้มันควรจะเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมจะดูดพื้นเป็นสีเหลืองแล้วกัน ปึ๊บ เหลืองๆ ปึ๊บ ทีนี้กดเทสีนะครับ เทสีก็คือกดค้างนะครับ กดแตะค้างทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเทสีทั้งหมด ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ก็จะได้เป็น background พื้นหลังที่เราต้องการแล้วนะครับ ทันใช่ไหม ทีนี้นะครับ เราก็ลบ ยังลบอยู่อันสุดท้ายนะครับ กดเข้าไป ทีนี้เราก็ลบเลย เนี่ย ลบ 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 พยายามวาดให้มันเป็นดอกไม้ที่สุด ผมว่าละเลงแบบนี้ ละเลง ละเลงแบบนี้ เออ มันสามารถระบายกลับได้ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ได้นะครับ ระบายกลับไม่ได้ แล้วเราจะไอ้นี่ยังไง นี่อะไรอะ ไฮไลท์เหรอ ไม่ได้นี่นา แล้วเวลาเราจะไอ้นี่ยังไง แล้วก็ยกเลิกอย่างเดียวครับ ใช้ยกเลิก back ในการ back กลับไปอย่างเดียวนะครับ เออ อ่ะ ลบต่อ เอาใหม่ อืม ใช้ได้ เอาแบบ feeling ก็พอนะครับ ไม่ต้องสวยอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็นกลีบดอกนะครับ ดอกทานตะวันนะเว้ย ดูออกไหมครับ ดูไม่ออกใช่ไหมครับ นี่คือผมตั้งใจวาดที่สุดแล้วนะ อ่ะ อ่ะจะว่าอะไรก็ว่าเถอะครับ ตามสบาย อ่ะ ก็รู้เรื่องอะเนาะ เป็นดอกๆอะเนาะ ใส่ ใส่ไอ้นี้ได้ไหม เออ ใส่ต้นมันก็ได้เนาะ เท่ดี เออ เออ ผมใส่ต้นดีกว่า มันจะได้ไม่เหมือนเขา เออ ไม่เหมือนเขาแหละ <laughs> เรา create กว่าเว้ย ของเขาแม่ง ไม่มีไอ้นี่เว้ย ไม่มี ไม่มีก้านกับดอก ไม่มีก้านกับใบเรามีเว้ย <laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เขาจะใส่จุดเว้ย ผมก็จะใส่จุดบ้าง ใส่จุดก็เลือกภูกันอันแรกนะครับ แล้วก็เลือกสีขาว จิ้ม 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 ปรับภูกันได้นะ เห็นไหม ทางซ้ายอ่ะ ปรับขนาดได้ก็จิ้ม จิ้ม อืม มันก็สวยแล้ว มันก็สวยดีอ่ะ ใช้ได้อยู่ <laughs> เสร็จแล้ว ง่ายนะ ทีนี้ก็อาจจะพิมพ์ข้อความหน่อย พิมพ์ข้อความมันไหนอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ติ๊กเกอร์ อ่ะ ตัว A ไง ตัว A ก็พิมพ์ข้อความไปว่า ไอ จี Story แล้วกันนะ เอ๊ วางตรงไหนดีเนี่ย เท่ดี <laughs> ไอ จี Story Idea หนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้ว ผมจะโพสต์เลย Story ของคุณแชร์ แชร์ไว้ใน JS14 Artworks ว้าว อย่างเท่ครับคุณ อย่างเท่ครับเพื่อนๆ กดเข้าไปดู ว้าว จบหลักสูตรนะครับ โอเค อ่ะ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเนี่ย เข้ามากดถูกใจให้หน่อยเนี่ย JS14 Artworks นะครับ มีคนถูกใจผู้ติดตามต้อง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนนะฮะ ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็แชร์ใน YouTube แล้วก็ในเพจด้วยนะครับ ในเพจหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ครับ ในเพจหน้าตาประมาณนี้นะ JS14 Artworks นะครับ เข้าไปช่วยกันหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้จ้ะ สวัสดีจ้ะ